เด้อจ้าทุกคนค่ะได้เวลากินแล้วจ้ามื้อนี้จุนตำบักหุ่งเนาะค่ะเพิ่งได้ผักมามื้อนี้ก็จัดการเลยค่ะตำบักหุ่งปูม้าสดจ้ะพี่น้องมาค่ะมา สวัสดีค่ะทุกคนค่ะจูนมากวักแล้วจ้า <laughs> นี่แหละค่ะที่จูนได้รีวิวก่อนหน้านี้เนาะค่ะเนาะนี่แหละบักหุ่งที่ได้มาผักหญ้าก็ได้มานิดนึงแต่ส่วนมากจูนซื้อพริกค่ะแพงหน่อยแต่ว่าเป็นหยังของมันขาดบ่ได้ค่ะตอนนี้4 โมงแลงค่ะนี่ตำบักหุ่งใส่ปูม้ามาค่ะมากินนำกันค่ะพี่น้องค่ะ At the time now 4 p.m. I just made spicy green papaya salad with raw blue crab. Come enjoy with me. Come, come. It's 4 p.m. มาพี่น้องจูนสิลุยค่ะสะบัดสลัดก่อนค่ะใส่บักเขือค่ะปกติจูนก็บ่ค่อยใส่บักเขือค่ะบักเขือนี่มันสิเสียก่อนแล้วจูนก็เลยฟ้าวเอาใส่บักเขือมะเขือเปราะอันใหม่มันมาแล้วค่ะก็สิกินอันเก่าให้หมดผักดองดองเองบ่ได้เป็นปานใดมาค่ะพี่น้องแซ่บๆค่ะปลาซิวแห้งเอามาจากไทยขนมจีนบักหุ่งจูนซื้อมาหน่อยหน่อยเพราะจูนสิกินบ่ทันค่ะแซ่บบักหุ่งออกคล้ายๆอันนี้แหละค่ะอันหยังก็บักหุ่งเฮิมแล้วค่ะ <laughs> จูนต้องกินหลายๆคล้ายๆว่าจูนต้องรีบกินให้หมดจูนบ่ค่อยมักกินบักหุ่งเฮิมไหมค่ะหรือว่ามันตำมันหวาน <laughs> น้องเราว่าหน่วยน้อยสุดมีอยู่หน่วยเดียวจูนบอกให้เอาหน่วยน้อยสุดค่ะเพราะว่าจูนสิกินให้มันทันค่ะคันบ่ทันจูนได้เอาทิ้งตลอดเลย อร่อย ชนิดบรอกโคลี โดนตำกินเทื่อกับแซ่บด้วยจ้ะ <laughs> นี่แหละค่ะ มาจากตรงนี้แหละ บ่ทิ้งดอกจูนนะ อยู่ในดอกกะหล่ำก้านอยู่ข้างๆมันจะหมักหลายค่ะ ที่จริงก็เสียดายของ ผักมันงามอยู่ไหมคะ เอามาดองกินดีกว่า มาค่ะ ดูดนิ้วดังจุ๊บจับ แซ่บ เล็กหน่อย เหรียญอยู่ข้างใน มื้อนี้อากาศดีดีค่ะ จูนเลยใส่เสื้อผ้าธรรมดาแบบนี้ได้ 13-14 องศาพุ่นละจูนว่า แต่ว่าตกยามมื้อแลงมาก็หนาวคือเก่า <laughs> กินแล้วต้องออกไปรับแดดค่ะพี่น้อง แต่ระหว่างที่รอย่อยก่อนจะออกไปข้างนอก จูนสิคัดเลือกหมากพริกก่อนค่ะ จูนเอารีวิวอันที่จูนได้ซื้อของมามื้อนี้เอาไว้ข้างหลังดีกว่าเนาะค่ะเนาะ เอาคลิปกินไว้ข้างหน้า มันบ่โดนหรอกค่ะรีวิวอันนั้น นาทีหนึ่งมั้งหรือว่าแน่ใจแต่เมืองก่อนจ้ะ สิจัดรูปแบบแบบใดดี ออกมาข้างนอกอีกต่างหาก <laughs> จูนตำหลายอยู่เด้อค่ะ พริกเริ่มออกฤทธิ์ พริกเริ่มออกฤทธิ์ แซ่บแซ่บแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บไปถึงทรวง ห่าวเลยค่ะ <laughs> หมอมันแซ่บ หวาน ถั่วงอกจูนก็ซื้อมาถุงบักใหญ่ เปลือกเขาบางดีอยู่ค่ะ เดี๋ยวจูนจะไปกินสุดท้าย จูนสิกินอันที่มันกินง่ายๆก่อนค่ะเนี่ย อยากกินผักบุ้งแต่ว่าร้านจีนเพราะนั้นมีขายอยู่ค่ะ เวลาย่างเข้าร้านจีนก็หวังว่าสิได้ผักบุ้งไหมค่ะ แต่มันไม่มีอยู่ โอ้เผ็ดแล้วพี่น้อง จนหูฮาแล้วค่ะ พอเซากินก็มิดจัด เซากินก็เซาเผ็ด หลายอยู่นี่ส้มตำ ตำแบบ คือบ่ได้กินมาหลายชาตินี่ ขนมจีนจูน กินเต็มที่ก็จับน้อยๆค่ะ มันอิ่มผสมผสานผักหญ้า เผ็ดแซ่บ กินบ่หมดสิเอาไว้ถ้ากินมื้อแลง เพราะข้าวเหนียวจูนมีของมื้อวานค่ะ ข้าวเหนียว ก็จะจ้ำกินยามมื้อแลงค่ะ คลิปที่จูนลงเมื่อวาน 5 โมงแลงกว่านะคะ จูนกิน ตกกลางคืนหนึ่งก็บ่กินค่ะ แฟนจูนกินผู้เดียวเมื่อคืน จูนอิ่ม แต่อันนี้จูนกินไวอยู่ค่ะ 4 โมงนี่ ข้าวเหนียวมีก็สิไว้ถ้ากินมื้อแลง สิบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวใหม่ อาหารเที่ยงจูนผัดข้าวผัดให้แฟนจูนค่ะ ให้เด็กน้อยกินนั่นพาสต้า จูนเฮ็ดข้าวผัดให้แฟนจูนกิน โอ้ แซ่บพี่น้อง เวลาไปแล้ว สะใจ น้ำมูกน้ำตาไหล แซ่บแซ่บ พอก่อนดอก โอเคเนาะค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้จึงขอลาไปก่อนค่ะ แซ่บคักค่ะ เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ เรามาดูของที่จูนสั่งเมื่อวานค่ะ มาถึงวันนี้แหละประมาณบ่ายโมงครึ่งค่ะ <laughs> น้องก็แถมฮานามิมาให้ด้วย อันนี้จากไทย จูนซื้อทั้งหมด 96.68 ยูโรค่ะ เป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,500 ค่ะ มาดูค่ะ ก็จะมีพริกแดงเนาะ พริกแดง 1 กิโลนี่ก็ 26 ยูโรค่ะ ข่านี่ประมาณ 200 กรัมน้องเขาคิดจูน 8 ยูโร พริกแดงปนเขียวส่วนมากเขียวจะเยอะกว่า จูนจะเอามากินสดค่ะ เพราะจูนชอบกินพริกเขียว อันนี้ก็ 1 กิโลค่ะ 22.48 ยูโรค่ะ พริกแพงค่ะ เพราะพริกเอาเข้ามาจากประเทศไทยค่ะ มันเลยแพง มะละกอลูกนี้ 5 ยูโร 41 เซนต์ค่ะ ไปคูณเงินไทยเอานะคะ จูนให้ดูค่ะว่าของที่นี่ราคาประมาณยังไงเนาะ ส่วนนี้จูนได้ไม่ถึง จูนสั่งน้องเขาไปโลนึง แต่ได้ไม่ถึงโลหรอก ไอ้นี่คือ 17 ยูโร 79 เซนต์ค่ะ มะเขือนี่ 10.5 ยูโรค่ะ นี่แหละ ได้มาแค่นี้ค่ะ